เออ
ไอ้รถตู้อะ
ได้ สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับวันนี้จะมารีวิวในส่วนของตัว Ford Eco Sport นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง จอตรงรุ่นนะฮะ แล้วก็มีตัวนี้ลูกค้าใส่กล้องถอยด้วย เป็นแบบตัวความชัดระดับ Full HD นะครับ เลนส์กว้างมากนะฮะซึ่ง มองเห็นขอบตรงนี้นะฮะเราก็จะรู้ว่าชนไม่ชน นะครับ ลูกค้าใส่เซ็นเซอร์มา ตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะเพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ เพิ่มใช้งานได้แล้วก็ ถ้าเกิดเราจะ สมมติเราเปิด YouTube ไว้นะฮะเราต้องการเลื่อน เนี่ยเลื่อนได้
นะโม
แต่ปุ่มกลางใช้ไม่ได้นะครับปุ่มกลางใช้ไม่ได้ แล้วก็เราสามารถเลื่อนจากตรงนี้ได้
เป็นรายการทั่วไป
นะฮะเลื่อนจากตรงนี้ได้ แต่เราไม่สามารถใช้เพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้นะฮะ ไม่ได้นี่ใช้ไม่ได้ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือได้ประมาณนี้ ก็คือระบบได้ control ได้ แล้วก็กล้องถอยได้ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ได้นะครับ นี้เป็นตัวสเปคแรม4 ROM 64 นะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับระบบ ตัวนี้เป็น GPS ด้วย สามารถใช้ GPS ได้ นะครับนำทาง แล้วก็สามารถเปิด2หน้าจอได้ กดตรงนี้นะฮะ แล้วกดแยกจอนะฮะ แล้วก็ เลือกเป็น YouTube ฝั่งหนึ่งก็ได้นะฮะ อีกฝั่งนี้ก็นำทาง อีกฝั่งนี้ก็เป็นดูหนัง นี่นะสามารถใช้งานได้ แล้วเพื่อเราจะเลื่อนกลับเราก็กดตรงนี้ กลับมานะครับ ตัวนี้มี USB มาให้นะครับ อยู่ในเก๊ะของงาน นะซึ่งเราสามารถใช้ ฟังเพลงหรือดูหนังผ่าน USB นี้ได้ นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของตัว DSP นะฮะ สามารถตั้ง DSP ได้นะครับ แล้วแต่เราเลือกเลยว่าเราต้องการแนวเพลงแบบไหน นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว AUX in นะฮะ สามารถเชื่อมต่อดิจิตอลทีวีได้ แล้วก็สามารถโหลดแอปผ่าน Play Store ได้เลย นะฮะ ตัวนี้มี YouTube ที่เราลงไว้ให้ Spotify นะฮะ ฟังเพลง Register แล้วก็ฟังได้เลย นะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของแอปนะฮะ Sygic นะฮะ เป็นแอปสามารถนำทางแบบออฟไลน์นะฮะ จะมี ตัว GPS นะฮะ ช่างเขาเดินมาให้นะครับ ตรงนั้นนะฮะ จุดนั้นเลย นะฮะ สวยงามนะฮะ เพื่อรับ ตอนนี้ นะฮะ ดาวน์โหลดนะฮะ ไฟล์นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของตัว Netflix นะ สามารถใช้งานได้นะครับ เป็น เวอร์ชันที่รองรับ Netflix ด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของ ตัวโปรแกรม Z-Link นะฮะ เป็น เชื่อมกับมือถือผ่าน CarPlay ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นแอปสำหรับดูในส่วนของตัวช่องฟรีทีวี 3579 ที่ไลฟ์อยู่ณตอนนี้นะฮะ เราสามารถดูได้ฟรี ในความละเอียดของชัดแบบ HD เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน ก็จะมีให้เลือกช่องมากมายนะฮะ นะครับ สมมติอยากดูช่อง3กดช่อง3นี่นะ อยากเพิ่มเสียงก็กดตรงนี้เลย
อย่างนี้นะพอรู้ว่าเข้าก็เริ่ม
นี่นะ
ย้ายกันแล้วทำไมงั้นก็ไม่ทันเพราะหนูเนี่ยก็ไม่ย้ายมา
เวลาจะดูช่องอื่นๆแล้วกดตรงนี้
อยู่บนบ้าน
สมมุติเราอยากดูช่อง
ที่นี่ก็ลำบากมาก
7นะครับกดตรงนี้ สมมติผมจะลองใส่เกียร์ถอยดูนะฮะ ถ้าเราตัดมาเป็นกล้องถอย แล้วพอเรากลับมาก็กลับมาเหมือนเดิม นะครับสำหรับ Ford Eco Sport สามารถแตะใส่ได้ลงตัวเป็นกรอบตรงรุ่นบนอย่างนี้เลยครับถ้าใครใช้ตัว Eco Sport สามารถมาติดตั้งที่เราได้เลยครับ Android Auto Thailand ครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ